นี่บูบิมจ้า Pohnyz ได้ข่าวมานะว่าโรงพยาบาลชั้นสามเนี่ยเขาเปิดให้ใช้บริการแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปสำรวจแล้วก็ไขความลับกันดีกว่าเปล่า เออจริงเหรอ Pohnyz บูบิมอยากไปแล้วว่ะแต่จะว่าไปนะ Pohnyz สังเกตหรือเปล่าว่าทำไมท้องฟ้ามันเริ่มอึมครึมยังไงก็ไม่รู้นะที่เมืองนี้อ่ะ โอ้ my god บูบีบดูเหมือนว่าเมืองสตาร์ดาซิตี้เนี่ยจะมีฝนตกแล้วนะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะ Pohnyz แบบนี้พวกเราก็เปียกหมดสิปกติมันไม่มีฝนไม่ใช่หรอมันอัปเดตแล้วหรอ ใช่ใช่บูบีบดูนี่สิตรงนี้อะนะเขามีให้ปรับแล้วว่าเนี่ยจะปรับเป็นท้องฟ้าสว่างก็ได้หรือว่าจะปรับเป็นฝนตกแบบนี้ก็ได้นะว้าวแบบนี้ก็สุดยอดเลยเนาะเออมันก็ดูสุดยอดอยู่แล้ว Pohnyz แต่ว่าตอนนี้อะพวกเราหนีก่อนดีไหมอะรีบไปที่โรงพยาบาลเร็วเดี๋ยวฝนตกจะไม่สบายเอานะโอเคจ้ะบูบีบรีบไปกันดีกว่าอ๋อในที่สุดเนี่ยก็มาถึงสักทีนะที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ในเมือง Avatar World ลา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 เข้าไปข้างในดีกว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะไปกันบูบี Pohnyz จะขึ้นไปที่ชั้นสามนะต้องเป็นแผนกเกี่ยวกับเด็กแน่เลยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอะบัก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 สวัสดีครับพวกเราเนี่ยเป็นผู้ช่วยหมอนะครับผมเมียวเมียวเมียวโอ้น่ารักจังเลยอะบูบีบดูสิน้องหมาน้องแมวอะนะเป็นผู้ช่วยคุณหมอค่ะหุยดูเหมือนว่าจะเป็นชุดใหม่ด้วยนะเนี่ยทั้งน้องหมาน้องแมวเลยไปเอาชุดพวกนี้มาจากไหนเนี่ยอ๋อพวกเราอยากบอกนะคะว่ามันคือของขวัญฟรีประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมนี่เลยว้าวสุดยอดไปเลยว่าแต่นะดูเหมือนว่าจะมีทรงผมฟรีมาใหม่ด้วยนะเนี่ยเป็นทรงผมแบบทางการเลยอะโอ้จริงด้วย Pohnyz ดูจิมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะทรงผมด้านหน้าเนี่ยมีมาใหม่สองอันนะแล้วก็ทรงผมด้านหลังด้วยไหนดูซิโอ้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ Pohnyz ดีใจมากเลยอะขอบคุณเกม Avatar World นะที่มีของดีๆมาให้เล่นฟรีๆด้วยย่าว่าแต่นะน้องหมาจะขึ้นไปที่ชั้นสามอย่างนั้นเหรอจ๊ะอ๋อเปล่าค่ะผมแค่มารอเฉยๆอย่ามารออวดชุดพวกเราไปก่อนละบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าไปบุ๊บีบงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นสามเลยดีกว่าไปสำรวจแล้วก็ไขความลับกันทึดึง เต้นเต้นเต้นถึงแล้วบุ๊บีบเรามาถึงชั้นสามกันแล้วนะมาดูซิมีอะไรโอ้มาถึงเนี่ยก็มีเป็นตู้ของกินเลยนะวิเดี๋ยวก่อนนะคนนี้ทำอะไรอ่ะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังนั่งรอใครอยู่นะถือลูกโป่งด้วยอ่ะจะว่าไปนะ Pohnyz การแต่งตัวของเขาก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยนั่นสิบุ๊บีหูแถมตรงนี้เนี่ยยังมีนาฬิกาอยู่นะ Pohnyz ว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องมีความลับซ่อนอยู่แน่เลยเรามาสำรวจกันดีกว่านะมีอะไรซ่อนอยู่นะหืมจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าคุณพี่ผู้หญิงคนนี้นะเขาใส่แว่นอันใหม่แล้วก็ใส่เป็นต่างหูอันใหม่ด้วยอ่ะโพนี่ว่านะขอเลยแล้วกันนี่พี่คนนี้เนี่ยเขาอยู่แผนกต้อนรับนะจ๊ะบุ๊บีบสวัสดีค่ะที่ชั้นสามของโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะเป็นแผนกคลอดบุตรค่ะว่าแต่นะคะคุณผู้หญิงเนี่ยมีลูกแล้วหรือยังคะ มีแล้วครับผมก็คือบูบี้ยังไงล่ะ เอ๊ะอะไรอ่ะบูบี้โพนี่ยังไม่มีลูกสักหน่อยบูบี้ไม่ใช่ลูกโพนี่นะจ๊ะ เออก็อยากให้เป็นลูกไงล่ะบูบี้จะเป็น baby ให้โพนี่เอาเปล่า <laughs> บูบี้แหมพูดเล่นจริงๆเลยนะแต่จะว่าไปนะบูบี้โพนี่อ่ะขอสำรวจหน่อยดีกว่านะตรงนี้มีอะไรหืมดูเหมือนว่าจะเป็นแฟ้มต่างๆนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีเป็นเจลล้างมือด้วยนี่เจลแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะถูๆมือล้างมือเลยแล้วก็มีแมสด้วยวิอันนี้สีขาวนะนี่โพนี่ใส่เลยสุดยอดเลยโพนี่จะว่าไปนะแมสอันนี้เนี่ยเอากลับบ้านได้ด้วยนะจริงด้วยนะจ๊ะบูบีฟสุดยอดไปเลยมาเดี๋ยวมาดูดีกว่าตรงนี้มีน้ำดื่มให้เราดื่มน้ำด้วยนะจ๊ะนี่ใส่น้ำเลยโพนี่ขอกินน้ำหน่อยชื่นสดชื่นเอ๊เดี๋ยวก่อนนะโพนี่โพนี่ใส่แมสอยู่ไม่ใช่หรอแล้วโพนี่ดื่มน้ำได้ไงอ่ะอ๋อเป็นเรื่องสมมุติบูบีฟเดี๋ยวโพนี่ถอดออกก็ได้นะอันนี้จ้านี่ดื่มน้ำแล้วอึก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 สดชื่นแล้วจ้าโอ้โหบูบีมเนี่ยช่างสังเกตจริงๆเลยนะมามาเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะหืมตรงนี้เนี่ยปิดไว้อยู่อย่างนั้นหรอห้องอะไรกันน่ะเปิดเลยละกันชเวบว้าวมีเตียงแล้วนะบูบีบแต่จะว่าไปนะบูบีบเตียงอันนี้อ่ะไม่เหมือนชั้นล่างเลยอ่ะเตียงอันนี้อ่ะมันสามารถนั่งได้ด้วยอืมจริงด้วยนะโพนี่เออปุ่มข้างบนก็เป็นปุ่มวัดชีพจรอะไรแบบนี้นั่นเหรอวิเดี๋ยวก่อนนะโพนี่ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะอ๋อที่แขวนน้ำเกลือนะแล้วก็นะวิอะไรอ่ะสามารถเอากลับบ้านได้หมดเลยนะเนี่ยโพนี่ลองกดดูชึบว้าวอันนี้ก็คือแมสนะจ๊ะส่วนอันนี้ถุงมือนะอ๋อเอาไว้ให้คุณพยาบาลกับคุณหมอเนี่ยเขาเอาไว้ใส่นั่นเองนะเวลามาตรวจคนไข้น่ะเออจริงด้วยนะว่าแต่นะอันนี้อะไรอ่ะน่าสงสัยจังเลยไม่เคยเห็นเลยชึบหูอะไรอ่ะบูบีบดูนี่สิเหมือนว่าจะมีหมวกคลุมนะเฮ้ยสีสันสีพาสเทลอ่ะสวยมากเลยอ่ะบูบีบว้าวสุดยอดเลยอ่ะโพนี่แต่จะว่าไปนะโพนี่บูบีบสงสัยจังเลยโพนี่ลองขึ้นไปนอนสิเอมันมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะอยู่ตรงนี้อ่ะวิน่าสงสัยน่าสงสัยบูบีบเดี๋ยวโพนี่ลองนอนดูโอ้โห เหมือนว่าจะมีแอนิเมชันต่างๆนะสำหรับคนท้องเลยอ่ะบูบีบดูสิโอ้แบบนี้นี่เองโอ้โหโพนี่บทบาทสมมุติเป็นคนท้องนะอ่ะนอนได้หรือเปล่าอ่ะโอ้นอนได้นอนได้บูบีบกรอกฟี่ เอ๊ะแต่ว่านะปุ่มอันนี้อะไรอ่ะบูบีบสงสัยจังเลยอ่ะเดี๋ยวโพนี่ลองกดดูชึบ เหมือนว่ามันจะทำมือเนี่ยกดที่ปุ่มข้างๆนะเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีเป็นคุณพยาบาลเนี่ยมาที่เตียงเราด้วยอะเออสวัสดีค่ะฉันอยากบอกว่าปุ่มข้างเตียงตรงนี้เนี่ยสามารถกดเรียกฉันได้ด้วยนะคะหรือว่าคุณเนี่ยจะไม่กดก็ได้นะใช้แอนิเมชันอันนี้เนี่ยก็สามารถเรียกดิฉันมาได้เหมือนกันค่ะ ว้าวแบบนี้นี่เองนะคะงั้นอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพี่พยาบาลไปอยู่นอกกรอบตรงนี้แล้วก็แล้วโพนี่อ่ะกดปุ่มนี้นะคะโดยที่ไม่ได้นอนอ่ะชึบเฮ้ยคุณพี่พยาบาลมาจริงๆด้วยบุ๊บปิ๊บดูจีเออแล้วก็นะคะฉันอยากบอกว่าชุดของฉันเนี่ยเป็นชุดใหม่นะคะน่ารักหรือเปล่าสีพาสเทลนะคะคุณลองสวมดูสิโอ้โหน่ารักเชงกระเดะเลยโอ้สุดยอดเลยอ่ะบุ๊บปิ๊บโพนี่ชอบจังเลยนะที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยมีแอนิเมชันกับของสวยๆเต็มเลยอ่ะวิแต่ว่านะโพนี่อ่ะอยากรู้แล้วสิว่าในนี้อ่ะมีอะไรอีกนะเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องเอาไว้เปลี่ยนชุดหรือเปล่านะมีผ้าขนหนูด้วยนะอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตรงนี้อ่ะแล้วก็มีเจลล้างมือด้วยส่วนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทิชชู่นะจ๊ะเอาไว้เช็ดมือได้นี่นี่ โอ้สุดยอดเลยโพนี่แต่ว่านะบูบี้สงสัยจังเลยทำไมห้องน้ำตรงนี้มันถึงไม่มีประตูนะไม่รู้เหมือนกันบูบี้มันก็แค่เป็นอ่างล้างมือนะไม่มีอะไรหรอกโอ้จะว่าไปนะห้องตรงนี้เนี่ยก็เป็นห้องพักอีกแล้วนะมีของแบบเดิมเลยแต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยเฮ้ยบุ๊บปิ๊บเห็นไหมนี่ไงรถเข็นเด็กอะ ว้าวสุดยอดเลยบุ๊บปิ๊บนั่งได้เปล่าบุ๊บขอลองหน่อยนะอะชึบเฮ้ยบุ๊บปิ๊บนั่งได้ด้วยโพนี่สุดยอดเลยบุ๊บปิ๊บแต่จะว่าไปนะโพนี่เห็นเนี่ยเก้าอี้ตรงนี้นะเพิ่งสังเกตเขามีแอนิเมชันต่างๆนะตอนนั่งรอด้วยอะไม่ว่าจะเป็นท่าลุ้นต่างๆนะท่าทำหน้าสงสัยอะอุ้ยเต็มไปหมดเลยพูดคุยแล้วก็นั่งชิวๆส่วนอันนี้โอ้โหนอนน้ำลายขอกฟี่นะบุ๊บปิ๊บ พอนี่พอนี่เรามาเข็นบุ๊บปิ๊บหน่อยจิได้เลยบุ๊บปิ๊บว้าวสุดยอดเลยมีแอนิเมชันด้วยนะเหมือนว่าจะเป็นแอนิเมชันเดิมๆนะบุ๊บปิ๊บนี่เข็นรถเข็นเลยเออบุ๊บปิ๊บว่านะบุ๊บปิ๊บรู้สึกว่าเออเริ่มง่วงนอนแล้วอ่ะพอนี่เข็นบุ๊บปิ๊บอ่ะเออขอนอนเลยละกันคราวฟี นี่เดี๋ยวก่อนสิจ้าบุ๊บปิ๊บเดี๋ยวเราจะมาไขความลับกันนะอย่าเพิ่งหลับสิ เออก็ที่นอนมันสบายนี่นะโพนี่อันใหม่ด้วยอย่านุ่มๆเลย เออลูกรักของแม่แม่รักลูกมากเลยนะจ๊ะในที่สุดพวกเราก็ได้เห็นหน้ากันแล้วนะโอ้โหดูเหมือนว่าคุณแม่นะจะซาบซึ้งมากๆเลยที่ได้คลอดลูกออกมาได้เจอหน้าลูกอ่ะวิแต่จะว่าไปนะคุณแม่คนนี้อ่ะเหมือนว่าเขาจะใส่ต่างหูอันใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวโพนี่อ่ะขอลองถอดก่อนว้าวเป็นสีเขียวอันใหม่ด้วยนะโอ้โหสวยฝุดๆเลยย่านี่เบบีน้อยก็น่ารักแต่จะว่าไปนะน้องเบบีเนี่ยเหมือนใส่ผ้าอ้อมอันใหม่เลยอะโพนี่ไม่เคยเห็นเออถูกต้องแล้วจ้ะเป็นผ้าอ้อมเบบีอันใหม่อะนะฉันชอบมากเลยเดี๋ยวฉันขอนอนพักก่อนนะจ๊ะชเวฟงั้นโพนี่ไม่กลัวแล้วนะคะไปก่อนล่ะบูบีไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะสำรวจเลยโอ้โห ยังนอนไม่ยอมตื่นนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเหมือนเดิมนะ สามารถเปิดปิดได้ด้วย ชึบชึบชึบหืมตรงนี้ห้องอะไรวะ เหมือนว่าจะเป็นห้องเอาไว้ล้างมือนะ แล้วก็มีตู้เก็บของด้วย ชึบ ว้าว ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีชุดคลุมท้องให้เปลี่ยนด้วยนะ เอาไว้ผ่าตัดเอาไว้อยู่โรงพยาบาล แล้วก็ชุดของคุณผู้ชายด้วย เออสบายจังเลย ได้นอนแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นมาเลยอ่ะอ้าดีใจฟูฟูตื่นแล้ว โอ้โหบูบีโพนี่ก็สำรวจจนจะหมดแล้วนะเฮ้ยดูก่อนนะบูบีนี่อะไรอ่ะ เหมือนว่ามันเป็นอ่างน้ำมาเปล่าอ่ะ เอ๊ะอะไรอ่ะบูบีนั่งได้เปล่า ว้าวโพนี่ดูดิบูบีสามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยอ่ะอ้าสุดยอดเลยอีแต่ว่านะ ตรงนี้ปุ่มอะไรอ่ะโพนี่เห็นปะปุ่มสีส้มๆอ่ะบูบีขอลองกดหน่อยชึบว้าว เหมือนว่าพอเรากดปุ่มมานะ มันจะมีเป็นฟองๆเนี่ย บุ๋มๆออกมาด้วยอย่าเอาไว้ทำอะไรย่ะ เอ๊ะน่าสงสัยนะโพนี่หรือว่าตรงนี้อ่ะเขาเอาไว้คลอดลูกหรือเปล่าอ่ะแบบว่าคลอดลูกในน้ำอะไรแบบนี้โพนี่เคยเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตป่ะ โอ้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจ๊ะบูปีเพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็นิยมนะคลอดลูกเองตามธรรมชาติโดยใช้อ่างน้ำแบบนี้อ่ะสุดยอดไปเลยนะ ใส่ใจรายละเอียดอ่ะไปกันบูปีเดี๋ยวโพนี่อ่ะขอไปดูต่อดีกว่านะ ตรงนี้มีอะไร สวัสดีค่ะ คุณแม่มือใหม่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะทำการอัลตราซาวน์นะคะ โอ้แต่ว่านะ เครื่องอัลตราซาวน์อยู่ไหนเนี่ยทำไมพยาบาลถึงไม่เอามาสักทีหนึ่งนะ โอ้เย่แล้วเกือบลืมทำงานแน่เครื่องอัลตราซาวน์อยู่นี่เดี๋ยวฉันเอาไปให้คุณหมอก่อนละกันนะ เครื่องอัลตราซาวน์มาแล้วค่ะคุณหมอขอโทษนะคะที่ทำให้รอนานนะอันนี้ค่ะ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะทำการอัลตราซาวน์นะจ๊ะโดยใช้อุปกรณ์อันนี้นะนี่ถือเลย แล้วก็นะหมออยากบอกว่ามันมีแอนิเมชันด้วยนะจ๊ะนี่เลยอัลตราซาวน์อ่าโอเค ดูเหมือนว่าจะเห็น baby แล้วนะจ๊ะเป็นลูกชายจ้า เออจริงเหรอคะได้ลูกชายเหรอคะ <laughs> ดีใจจังเลยสามีฉันอยากได้ลูกชาย โอ้ที่รักจริงเหรอเนี่ยได้ลูกชายด้วยหมอครับขอบคุณนะครับที่ช่วยดูแลภรรยาของผมนะสุดยอดไปเลยเนอะบูบีบจะว่าไปนะ พี่คนนี้เนี่ยเขาใส่ชุดใหม่เลยอ่ะบูบีบดูจีเดี๋ยวคนนี้เนี่ยเอาชุดมาเปลี่ยนก่อนชวบนี่หูเหมือนว่าจะมีเป็นเสื้อใหม่นะหนึ่งตัว แล้วก็ชุดคนท้องใหม่ด้วยอีกหนึ่งชุดน่ะโอ้แล้วก็ยังไม่หมดนะจ๊ะพี่คนนี้เนี่ยเขาใส่ถุงเท้าใหม่ด้วยนะหนึ่งคู่ แล้วก็มีเป็นกระเป๋าด้วยอีกหนึ่งใบเลยนะใบใหม่เลยอ๋อแล้วก็นะหมออยากบอกว่าข้างๆเตียงคนไข้ตรงนี้เนี่ยเขามีแอนิเมชันต่างๆด้วยนะจ๊ะดูสิ สุดยอดเลยค่ะคุณหมอขอบคุณนะคะที่บอกโพนี่กับบุ๊บบิ๊บน่ะไปกันบุ๊บบิ๊บเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าประตูตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มให้เรากดด้วย ชึบว้าวเป็นปุ่มเปิดประตูนั่นเองไปเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปสำรวจด้านในดีกว่านะมีอะไรให้เราเล่นอีกชวบชวบชวบนี่อะไรอ่ะเอ้ Pohnyz ดูจิดูเหมือนว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาจะใส่ที่คาดผมอันใหม่ด้วยนะเฮ้ยขอเลยโอ้น่ารักมากเลยบูบีว้าวแล้วก็นะชุดใหม่เหมือนเดิมเลยอ่ะน่ารักฝุดๆอยากได้ชุดของฉันเนี่ยก็ไปเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแล้วกันนะอะชวบชวบชวบนี่เลยแลกกันละกันนะจ๊ะชืบนี่จ้ากางเกงของฉันแล้วก็เสื้อของฉันนะจ๊ะน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ขอบคุณนะคะพี่สาวแต่จะว่าไปนะพี่สาวคะงั้นหนูขอเป็นรองเท้าด้วยเลยละกันนะรองเท้าสีชมพูว้าวว้าวหวานแหววฝุดๆเลยบูบีบูบีวันนั้นเริ่มสงสัยแล้วว่าตรงที่บูบีนั่งอยู่อะมันเป็นเครื่องอะไรอ่ะเพราะนี่บูบีรู้สึกว่ามันคุ้นๆน่ะเออเครื่องตรงนี้อย่างนั้นเหรอก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักน้องเบบียังไงล่ะจ๊ะนี่เจ้ากระต่ายถ้าเกิดว่าแกเนี่ยมาอยู่ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นตัวเลขนะจ๊ะต้องไปเอาเบบีมานั่งก่อนนะโอเคไหมน้องเบบีเนี่ยชั่งแล้วขึ้นหรือเปล่าว้าวน้องเบบีหนักสองกิโลอ่ะบูบีแล้วก็นะเธอสามารถเอาน้องเบบีวัยหัดเดินเนี่ยมาชั่งน้ำหนักได้ด้วยนะจ๊ะชั่งได้ทีละคนนะอันนี้จ้าโอ้โหดูเหมือนว่าน้องคนนี้เนี่ยจะหนัก สิบหกจุดแปด กิโลแล้วนะจ๊ะว้าวดีจังเลยนะคะพี่สาวแต่จะว่าไปนะตรงนี้อ่ะมีเป็นปากการูปแมวด้วยน่ารักฝุดๆเลยเดี๋ยวโพนี่เนี่ยขอลองสำรวจก่อนนะคะมีอะไรอ่ะดูสิบูบีว้าวตรงนี้อ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะโพนี่แล้วก็ให้น้องเนี่ยมาอาบน้ำตรงนี้ตุ๊บป่องตุ๊บป่องได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะดูจีเนี่ยน้องเบบีนั่งได้สองคนเลยนะแต่จะว่าไปนะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยลองเอาน้องมานั่งดีกว่าชืบแล้วก็นะดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นผ้าอ้อมสามสีเลยอ่ะดูสิน่ารักฝุดๆเลยนะสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีฟ้าด้วยอืมแต่ว่านะตรงนี้ตู้อะไรอ่ะบ๊อบบี้สงสัยจังเลยอ่ะชเวฟว้าวมีขวดนมให้กับน้องด้วยนะโอ้โหน้องเนี่ยน่าจะหิวนมนะเอานมให้น้องดื่มเลยละกันแล้วก็นี้เนี่ยเป็นจุกนมเบบีด้วยอ่ะดูจีสุดยอดเลยพอนี่เดี๋ยวบ๊อบบี้ขอลองชงนมให้น้องแล้วกันนะนี่อันนี้เป็นนมผงชืบเลยแล้วก็น้องเบบีเนี่ยสามารถดื่มนมได้ด้วยนี่โอ้น่ารักน่ารักฝุดๆเลยนี่ฉันอยากบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีแอนิเมชันอาบน้ำน้องด้วยนะและนอกจากนี้เนี่ยถ้ามายืนแถวๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไงล่ะมีแอนิเมชันด้วยนะจ๊ะดูสิ ขอบคุณนะคะที่แนะนำโพนี่อ่ะว่าแต่นะคะแล้วชั้นสามของโรงพยาบาลแห่งนี้อ่ะมีความลับซ่อนอยู่หรือเปล่าคะอืมความลับอย่างนั้นเหรอจ๊ะอ๋อฉันนึกออกแล้วตรงนี้เลยจะสาวน้อยมันมีความลับซ่อนอยู่ด้วยนะจ๊ะอืมตรงนี้คืออะไรอย่างนั้นเหรอคะ นี่เธอสังเกตดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวฉันเนี่ยเอารถเข็นเด็กออกก่อนละกันชะแวบชะแวบมันอาจจะเกะกะไปสักหน่อยนะอันนี้นั่งได้ด้วยนะจ๊ะนี่สามารถเข็นรถเข็นได้ด้วยนะแต่ว่านะความลับเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้หรอกเธอเห็นที่พื้นตรงนี้หรือเปล่าล่ะมันมีเป็นสัญลักษณ์เนี่ยตามกำแพงเลยนะจ๊ะแล้วก็มีสีสันต่างๆด้วยเอจะว่าไปนะโพนี่เหมือนว่าที่พื้นเนี่ยกับที่กำแพงเหมือนกันเดะเลยอะแต่ว่านะมันมีความต่างอยู่โพนี่ก็คือที่พื้นกับที่กำแพงเนี่ยสีมันไม่เหมือนกันน่ะอย่าบอกนะว่าเราเนี่ยจะต้องปรับสีให้เหมือนกับที่พื้นหรือเปล่าว่าโว้เป็นไปได้บูบีมงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาปรับสีเลยดีกว่านะมันเป็นไฟใช่ไหมงั้นอันนี้สีเขียวนะจ๊ะแล้วก็อันนี้สีเหลืองอันนี้สีเหลืองส่วนอันนี้สีชมพูแล้วก็อันนี้สีเขียวดูเหมือนว่าตรงนี้ต้องปรับด้วยเป็นสีเหลืองหูโอ้ my god บูบีบเจอความลับแล้วเป็นแบบว่าโคมไฟเลยอะเอาไว้ตั้งที่บ้านได้เออแล้วก็นะจ๊ะความลับยังไม่หมดนะอันนี้มาตรงนี้เลยฉันอยากบอกว่าเธอสังเกตตรงนี้ไหมมันมีรูปนาฬิกาอยู่นะจ๊ะ สิบสี่จุดสี่ห้า น่ะเราเอาไปไขความลับดูนะ สิบสี่สี่ห้า อย่างนั้นเหรอคะเอดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องไปไขความลับที่นาฬิกาตรงนู้นหรือเปล่าอ่ะบูบีบงั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า สิบสี่จุดสี่ห้า นะโอเคบ่ายสองสี่สิบห้านาทีชืบชืบชืบนาฬิกาอยู่ไหนนี่ไงพอนี่พอนี่เดี๋ยวบูบิบจะปรับนาฬิกาให้เองนะ สิบสี่สี่สิบห้า ใช่ไหม สิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสองนี่เข็มสั้นเลยส่วนสี่สิบห้านาทีก็ต้องแบบนี้แล้วก็ชืบว้าวได้มาแล้วพอนี่มีอะไรอ่ะกล่องของขวัญหนึ่งนะแล้วก็มีเป็นกระดาษอีกหนึ่งนะแล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นผ้าด้วยนะสองผืนน่ะโอ้บูบี้พอนี่ว่านะตรงนี้อ่ะเหมือนกับเป็นผ้ากันเปื้อนหรือเปล่าอ่ะหูดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นผ้าพาดไหล่นะบูบีผ้าพาดไหล่อย่างนั้นหรอบูบี้ไม่เข้าใจอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรหรอมีทำไมเนี่ยผ้าพาดไหล่อ่ะก็เวลาที่เราอุ้มน้องเบบีอ่ะบูบี้แบบนี้นะเราก็จะต้องมีผ้าพาดไหล่ด้วยนะจ๊ะเอาไว้ให้น้องเนี่ยนอนหนุนหรือว่าเอาไว้ซับน้ำลายน้องก็ได้อ๋อแบบนี้นี่เองนะพอนี่บูบี้เพิ่งรู้นะเดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิฮูมีสองลายเลยงั้นหรออันนึงเป็นลายกบนะส่วนอีกอันนึงลายน้องหมีน้องกระต่ายด้วยอย่างเฮ้ยมีกระต่ายบูบี้ด้วยอ่ะบูบี้ชอบมากงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองดูต่อเลยนะกล่องอันนี้อ่ะได้อะไรนะชึบเลยเฮ้ยดูเหมือนว่าจะเอาไว้ใส่น้องหรือเปล่าว่าแต่ว่านะเหมือนว่าทำไมถึงใช้งานไม่ได้เลยอ่ะบูบีบตูจี้อืมหรือว่านะพอนี่เห็นกระดาษแผ่นนี้ไหมเขาให้เรามาหนึ่งแผ่นน่ะหรือว่านะเราต้องดูคู่มืออันนี้ก่อนหรือเปล่านี่ชึบเลยคืออะไรอ่ะอ๋อนึกออกแล้วบูบีบดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะให้เราเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นน่ะนะมาประกอบกันถึงจะได้เป็นรถเข็นเด็กมาน่ะเอ๊ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะแล้วจะไปหาจากไหนอ่ะนี่บูบีบจำได้หรือเปล่าว่าที่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยก็มีความลับเหมือนในรูปเลยนะเดี๋ยวเราเนี่ยไปไขปริศนากันแล้วก็เอามาประกอบนะ มาถึงชั้นหนึ่งแล้วนี่ตรงนี้เลยโพนี่จำได้นะว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะบุ๊บบีบชืบชืบชืบสีส้มคือเข็มสั้นส่วนสีเขียวเนี่ยคือเข็มยาวนะชเวบได้แล้วบุ๊บบีบโอเคโพนี่งั้นต่อไป let's go ไปดูความลับเนี่ยที่ชั้นสองกันเลยโอเคจ้าขึ้นลิฟต์ไปเลยที่ชั้นสองชั้นสองตรงนี้อะนะโพนี่จำได้ว่าเราเนี่ยจะต้องปรับเป็น สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีแบบนี้เลยได้มาแล้วชเวบเอาสองชิ้นส่วนนี้เนี่ยมาประกอบกันก่อนนะก็จะได้รถเข็นอันนี้มาต้องเอาไปประกอบกับชิ้นส่วนที่สามอีกด้วยมาแล้วมาแล้วมาบุ๊บบีบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะนี่ชุดของน้องใส่ให้น้องเลยนะส่วนอันนี้เอามาประกอบกันชเวบนี่ได้แล้วบูบีบโอ้โหสามารถเข็นได้ด้วยอย่างนี่ให้น้องมันนอนได้แล้วจากบูบีบน้องทั้งสองคนเลยนะโอ้สุดยอดมากเลยอย่างในที่สุดนะก็ไขความลับสำเร็จแล้วโพนี่นี่มีทั้งรถเข็นความลับนะครับอันใหม่เลยแล้วก็อันนี้ด้วยเป็นโคมไฟแสนน่ารักก่ะวันนี้เนี่ยก็สนุกมากเลยนะเราไขความลับเสร็จเรียบร้อยแล้วไว้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยมีสถานที่ใหม่มีความลับใหม่ๆอะไรซ่อนอยู่อีกเนี่ยเดี๋ยวเราไปไขความลับด้วยกันอีกนะได้เลยครับผมโพนี่